สวัสดีทุกคนครับ วันนี้ผมจะพามาดูสวนหลังบ้านผมครับ แต่นี้ผมขอพาดูสวนผักกาดที่แม่ผมปลูกไว้ครับผม สวยงามมากครับใกล้จะออกดอกแล้ว เริ่มแทงช่อแล้วตั้งช่อแล้วครับนี่ครับ เป็นผักกาดกวางตุ้ง ปุ๋ยก็ไม่ได้ใช้อะไรมากไม่ได้ใส่มากนะครับ เพราะว่าเอาน้ำจากที่เราเลี้ยงปลาครับ มาลดเป็นปุ๋ยอย่างดี คือเปลี่ยนน้ำเลี้ยงปลาทุกครั้งเราก็จะเอามาลดครับ นี่ครับก็จะมีปลาหมอแล้วก็ปลาดุก อยู่ในบ่อปูนนี่ครับ ปลาหมอก็จะเป็นปลาหมอใบโพนี่อยู่ในนี้ครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นปลาดุกบิ๊กอุย บิ๊กอุยนี่เขาจะเป็นลูกผสมนะครับจะเป็นปลาดุกรัสเซียผสมกับปลาดุกพื้นเมืองของเรา ตรงนั้นก็จะเป็นดอกอัญชัน ปลูกครั้งเดียวครับอยู่ตลอด ติดเม็ด พอเขาเป็นเม็ดเป็นฝักแล้วแห้งเขาก็จะหล่นลงไป รอมาพอช่วงเข้าฤดูฝนมาฝนตกเยอะๆเขาก็จะเกิดเป็นต้นขึ้นมาครับ ก็จะอยู่อย่างเงี้ย มีอย่างเงี้ยมาหลายปีแล้วครับ ต้นสโหน่ก็เหมือนกันครับ ก็จะอยู่แบบนี้แหละครับ ปลูกครั้งเดียว มีกินตลอดครับ ให้ธรรมชาติดูแล ปลูกมาเป็น10 ปีแล้วครับสำหรับต้นสโหน่อยู่ตรงหน้าบ้านก็มีครับ เดี๋ยวเราไปดูสวนหลังบ้านกันต่อครับ เดี๋ยวพาเดินไปครับ นี่ก็จะเป็นมะนาวของผม เดี๋ยวตอนเย็นกะจะพ่นแคลเซียมโบรอนสักหน่อยผักกาดสวัสดีครับ สวัสดีที่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับ พิกัดอยู่ที่ตำบลห้วยข้าวก่ำอำเภอจุนจังหวัดพะเยาครับผม เดี๋ยวจะพาไปชมสวนหลังบ้านครับ เดี๋ยวจะพาไปดูสวนลำไยครับ ดูสวนหลังบ้าน ต้นไผ่เยอะนะครับ มีหลายกอด้วย นี่เรียกว่าไผ่ลวก ตรงนี้เรียกผักอะไรไม่รู้ผมจำชื่อไม่ได้ แต่กินก็รสชาติดีอร่อยครับ เอาไปกินกับซุปหน่อไม้ เดี๋ยวพาไปดูสวนหลังบ้านครับผม หลังบ้านนี้หลักๆก็จะมีลำไยครับ แล้วก็มะยงชิดเนี่ยครับนะครับ ก็เลยมาไลฟ์ช่วงเช้าให้ดูแทน นี่เป็นลำไยครับผม พ่อกำลังจะเตรียมระเบิดดินอยู่ กำลังพ่นสารลงไปจะระเบิดดินตึงสารอาหารมาให้ต้นลำไยครับผม เดี๋ยวคาดว่าประมาณช่วงเดือนกุมภานี้ก็จะเริ่มออกดอกแล้วครับ กำลังเตรียมต้นอยู่ กำลังเตรียมต้นอยู่นะครับตอนนี้ นี่ครับ อายุ 8 ปี ปลูกระยะ5คูณ5ครับ ระยะ5คูณ5บางจุดก็ชิดแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวเราก็จะตัดแต่งยอดครับ แต่ลองให้เขาติดผลก่อน เก็บเกี่ยวผลแล้วเราค่อยเริ่มแต่งกิ่งครับปีนี้ นี่ครับ เตรียมระเบิดดินใส่ปุ๋ยแล้วครับ พ่อเขาจะมาเตรียมไว้ เดี๋ยววันพรุ่งนี้ผมก็กลับไปทำงานแล้วครับ กลับไปทำงานต่อที่กรุงเทพแล้วครับ ปกติผมทำงานประจำนะครับ แล้วก็ทำเกษตรเป็นอาชีพเสริม ส่วนก็คือจะมีพ่อแม่กับพี่สาวคอยช่วยดูแลครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นธนาคารน้ำใต้ดิน ผมทำไว้มาประมาณ 5 ปีละ ก็ตั้งแต่ทำมาน้ำก็ไม่แห้งเลยครับ เดี๋ยวจะให้ดูครับ เป็นธนาคารน้ำใต้ดิน นี่ครับ น้ำ นี่ครับ เห็นอยู่ครับ ต้นลำไย ลำไยก็จะเป็นอีดอทั้งสวนเลยครับ นี่ก็จะเป็นมะไฟ ครับ ลำไยพันธุ์อีดอ ตรงนี้ก็จะใกล้น้ำหน่อย ต้นนี้ก็จะไม่ค่อยนี้เท่าไหร่ เพราะว่าอยู่ใกล้ธนาคารน้ำใต้ดิน นี่ครับ พ่อกำลังพ่นสารระเบิดดินอยู่ครับ อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ได้ยินเสียงอยู่ สวนหลังบ้านตรงนี้ก็จะหลักๆคือมีลำไยนะครับ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่ผมลงคลิปไปใน YouTube คนสนใจมากเลยครับ นี่ก็คือละมุดเวียดนามครับ หรือว่าละมุดสาลี่ยักษ์ ตัวนี้ก็เริ่มติดผลแล้ว เท่าลูกมะนาวแล้วครับ เนี่ยครับ คนสนใจเยอะมากตัวนี้ครับ ผมมีอยู่ไม่กี่ต้นหรอกครับสองต้นครับ อีกต้นหนึ่งตอนแรกดูแลไม่เป็นมันตายไปแล้ว แต่2ต้นเหลือรอดมาเรารู้วิธีดูแลรักษาครับผม ต้นโตละ 5 ปี 6 ปีแล้วครับ ติดผลเยอะพอสมควร นี่ครับ เริ่มครับ แล้วก็จะมีออกดอกมาอีกเรื่อยๆ ละมุดอินเดียครับ หรือว่าละมุดสาลี่ยักษ์ ลูกใหญ่ครับผมประมาณ 3 ลูกกิโล นี่ก็จะเป็นบ่อน้ำครับ เป็นบ่อดิน อีกบ่อหนึ่งก็อยู่ตรงนู้น ธนาคารน้ำมันก็จะมาหนุนบ่อนี้ครับออกมา น้ำก็จะไม่ค่อยแห้งครับ แล้วก็จะมีบ่อดินเป็นสระเป็นบ่อเลี้ยงปลาก็มีครับ อยู่มุมนู้น เดี๋ยวพาไปดูครับ ก็จะมีพวกปลากินพืชด้วย ครับนี่ก็จะเป็นต้นเงาะ คือปีที่แล้วแล้งมาก มันส่งผลครับ ถึงช่วงหน้าแล้งนะครับ ต้นเขาก็เสียหายไปพอสมควรครับ แต่ยังไม่ตายนะครับ เรารู้วิธีอยู่ครับว่าดูยังไงนะครับ ก็กิ่งแห้งเราก็ตัดออกนะเขาก็แทงยอดออกมาใหม่ อันนี้ติดผลแล้วนะครับ ติดผลไปแล้ว ครั้งหนึ่งต้นนี้ เดี๋ยวพาไปดูส้มโอครับ ส้มโอขาวใหญ่ ติดผลมาแล้วประมาณ 3-4 ครั้งละ ถือว่าลูกดก ครับส้มโอขาวใหญ่ ตอนนี้เรารู้วิธีดูแลรู้วิธีรักษาแล้วครับ มั่นใจแล้วครับว่าทำยังไง ให้รสชาติดีแล้วก็ดูแลยังไงบ้างครับขาวใหญ่ผมสั่งต้นพันธุ์จากอัมพวามาเลยนะครับ นี่ครับ แล้วก็ที่เหลือก็ยังไม่ให้ผลผลิตก็มีติดผลไปบ้างแล้ว3ต้น ส้มโอขาวใหญ่ครับผม นี่ก็จะเป็นพืชเสริมของในสวนนะครับนี่ครับ ติดผลดกครับ ติดดกทุกปีครับต้นนี้นี่ครับ รสชาติถือว่าใช้ได้ครับปีนี้คะแนนเต็ม10ผมให้ประมาณ6คะแนนครับ เดี๋ยวปีหน้ารู้วิธีเดี๋ยว10นี่จะกะจะให้เอา8อย่างต่ำครับ แล้วก็นี่จะเป็นต้นเล็กรอบปี อันนี้จะเป็นอะโวคาโดพันธุ์บัคคาเนีย เพิ่งปลูกไปครับต้นนี้ก็นี่เป็นต้นโอขาวใหญ่ คาดว่าปี69น่าจะให้ผลผลิตสำหรับต้นนี้ ก็จะเป็นมันหวานนะครับ ก็มีต้นพยุงด้วย อันนี้เป็นกระท้อนพันธุ์ปุยฝ้าย นี่ก็จะเป็นมะปรางหวานต้นคู่นะครับ ที่ผมเคยทำคลิปไป คิดว่าปีนี้ก็คงจะออกดอกแล้วครับ อีกต้นหนึ่งตายไป คาดว่าในอนาคตจะปลูกแทนอยู่นะครับ ต้นนี้มะยงชิด ไม่ขอโทษครับมะปรางหวานครับ มะปรางหวานพันธุ์สุวรรณบาท ครับมะปรางหวานนะครับ สุวรรณบาท แล้วส่วนนี้เป็นอะโวคาโดอีกต้นหนึ่งเป็นพันธุ์พ่อพระ08 เดี๋ยวหลังจากไลฟ์เสร็จนี้ผมก็ จะ ติดสแลนพรางแสงให้เขาแล้ว เพราะเริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วก็ต้องพรางแสงแล้วครับ เมื่อวานก็ให้ดูสวนอีกสวนหนึ่งไป ตรงนั้นก็จะมีอะโวคาโดเยอะกว่านี้ แต่ตรงนั้นจะเป็นอะโวคาโดต้นคู่ครับ ปลูกมาแล้วประมาณ 15 เดือน ก็จะเป็นต้นสัก อันนี้มาถึงบ่อปลา อันนี้ก็จะเป็น บ่อหลักอีกบ่อหนึ่งที่เราใช้รดน้ำในสวน ครับก็จะมีพวก ปลาทับทิมแปลงเพศแล้วก็ ปลานิลแปลงเพศครับ เพิ่งปล่อยเพิ่มไป นิดๆหน่อยๆก็มีปลากระโห้ครับ นี่ครับ กระชัง3x3นะครับ เห็นเขาว่าอยู่ครับ เดี๋ยวประมาณสัก 9:30 10 โมงผมก็จะให้อาหารเขาละ ให้อาหารช่วงนี้มันเริ่มอากาศเย็นนะครับบ้านผมอำเภอจุนจังหวัดพะเยา อุณหภูมิก็อยู่ประมาณ 17-18 แล้วช่วงนี้ ปลาก็จะกินอาหารน้อยลงแต่ช่วงแรกที่เราปล่อยนี่ให้อาหาร3ครั้ง ต่อวัน ช่วงนี้ก็ให้แค่2ครั้งครับ แต่ก็ถือว่ากินดีหน่อยก็ถือว่ากินดีอยู่ครับแต่ว่าต้องให้สายๆหน่อย ปลูกผักบุ้งด้วยครับทำที่หลบ มีบางส่วนที่มันโตแล้วก็ปล่อยลงบ่อดินไปแล้วตัวที่ยังไม่โตเท่าไหร่ก็อนุบาลต่อในกระชัง ปลานิลจะโตไวกว่าปลาทับทิมครับ ตอนผมซื้อมาปลา นิลแปลงเพศนี่ตัวละ3.50 บาท ปลาทับทิมตัวละ3 บาท อนุบาลมา2 เดือนครบวันที่11ที่ผ่านมานี่เองครับ ตรงนี้จะเป็นบ่อเลี้ยงปลารวมครับ จะมีทั้งปลากินเนื้อและปลากินพืชอยู่ด้วยกัน แต่เราก็จะมีวิธีตรงนี้ผมก็จะปลูกผักบุ้งไว้แล้วก็ทำที่หลบ ปลาที่ยังตัวเล็กก็จะเข้ามาหลบในนี้ปลาใหญ่เข้ามากินไม่ได้ นะครับมีปลาทับทิมเดี๋ยวไม่ได้ซื้อปลากินแล้วครับจะมีปลาไว้กินเองแล้ว ตรงนั้นก็จะเป็นมะยงชิด มะยงชิด อายุ8 ปีครับ ต้นสูงประมาณ2 เมตรกว่าละ ตอนปลูกก็ปลูกมาจากเสียบยอดครับส่วนใหญ่มาจากเสียบยอดจะมีทาบกิ่งอยู่ประมาณแค่ 2-3 ต้นเท่านั้นเอง แล้วก็จะมีมะม่วงไต้หวันอยู่ด้วย ในมุมนี้ครับของสวน จะมีสวนผักกาดแม่ผมก็เพิ่งเก็บผักกาดออกไปขายเมื่อกี้นี่เองครับ นี่ครับ นี่จะมีมะยงชิดพันธุ์ทูนเกล้า สูงประมาณ2เมตร15ครับ ตอนนี้ความสูงณปัจจุบัน ต้นนี้ก็จะโดนสวน อีกสวนหนึ่งต้นยูคาหักมาทับครับขอโทษครับต้นยูคาหักมาทับ ตัวนี้ก็แทงยอดออกมาใหม่ละ นี่ก็มะยงชิดต้นนี้ก็จะโตช้ากว่าต้นอื่นหน่อย แต่ส่วนใหญ่ก็จะ2เมตรขึ้นทั้งนั้นแหละครับ ความสูง ก็ให้ผลผลิตมาตั้งแต่ปลูก ได้4ปีแล้ว อันนี้ก็จะเป็นถั่วฝักยาวแม่ก็เก็บไปขายอยู่แบบวันเว้นวันครับ จะเน้นแบบเกษตรอินทรีย์ มะยงชิด ต้นนี้ก็คิดว่า เดือนหน้านี้ก็จะเริ่มออกดอกแล้วครับพันทูลเกล้าเหมือนกัน ต้นนี้ปลูกเสริมไป มะยงชิดจะดูแลยากช่วงแรกครับผม ช่วง 2-3 ปีแรกของการปลูกก็จะดูแลยากนิดนึง แต่หลังจากปีที่4ไปแล้วก็จะสบายครับ ไม่ต้องห่วงอะไรเขาเยอะ ก็ถือว่าทนแรงได้ดีนะครับ แต่ว่าต้องรอหลัง4ปีขึ้นไป จะปลูกได้ดีในพื้นที่ที่อากาศ เย็นนะครับ หรือว่าค่อนข้างเย็นครับผม เหมือนบ้านผมอะครับ แถวภาคเหนือ ก็จะได้เปรียบเพราะว่าเขาจะชอบอากาศเย็นในการ ติดดอกออกผล เหมือนปีไหนอากาศยิ่งเย็นยิ่งติดดกครับ มีปีหนึ่งแถวบ้านผมอะอุณหภูมิ8องศาครับ ปีนั้นจะติดดกมากเป็นพิเศษเลย นี่ก็เป็นลำไยพันธุ์อีดอ ลำไยนี่ก็คืออีดอทั้งสวนเลยครับ ช่วงนี้ผมกลับมาบ้านครับ ก็จะไลฟ์บ่อยหน่อยนะครับ เดี๋ยวก็ต้องกลับไปทำงานต่อที่กทมแล้วครับ ปกติผมก็จะถ่ายคลิป ไปหลายๆคลิปแล้วก็ ไปตัดต่อแล้วก็เอาไว้ลงครับ ปกติจะลงคลิปทุกวันอังคารครับผม มารอบนี้ก็ทำคลิปสัมภาษณ์ไปเมื่อวานก็เพิ่งสัมภาษณ์ เจ้าของสวนองุ่นไปครับ เดี๋ยวรอดูคลิปวันอังคารที่จะถึงนี้แหละครับ สวนองุ่นเงินแสนครับผม สวนแรกของอำเภอจุนด้วย เป็นสวนองุ่นแบบสวนอินทรีย์ครับ แล้วก็มีคลิปไปสัมภาษณ์ ลูกพี่ลูกน้องผมเองด้วยแล้ว ที่เขาปลูกกระเจี๊ยบแดง ส่วนกระเจี๊ยบแดงของสวนศรีนาก็ปลูกเหมือนกันนะครับ เป็นพี่ผมพี่สาวพี่คนที่3ปลูกไว้เหมือนกัน ครับ อันนี้ก็ จะเป็น มะม่วงไต้หวัน อันนี้จะเป็นกิมหง หรือเขียวสามรสแหละครับ ตรงนั้นก็จะเป็นไคเทอร์แล้วก็แดงยี่หวน หรือแดงจักรพรรดิครับ นั่นก็จะเป็นมะนาว พันธุ์ แป้นดกพิเศษ ก็เริ่ม ใส่ปุ๋ยใส่อะไรเตรียมพ่นแล้วครับ พ่นแคลเซียมโบรอน ป้องกันผลร่วงครับ เดี๋ยวตอนเย็นผมก็จะพ่นแคลเซียมโบรอน ตอนเช้าพ่นไม่ค่อยไหวครับ หมอกเขาจะลงแบบนี้ครับ นั่นก็จะเป็นขนุนเพชรดำรงที่ผมถ่ายคลิปเคยทำคลิปไปก็มีคนให้ความสนใจเยอะพอสมควรเลยครับ เขาก็เริ่มติดผลเหมือนกันตอนนี้เป็นออกนอกฤดู เมื่อวานแม่ก็เด็ดไปทำกับข้าวลูกใหญ่กินอยู่ประมาณ2วันนะครับ รสชาติดีครับ ถ้าใครอยากปลูกแนะนำครับ พันธุ์ขนุนเพชรดำรง ก็พ่นสารระเบิดดิน อยู่อีกฝั่งหนึ่งครับ ของสวนครับ ลำไยตรงนั้นเริ่มแทงช่ออ่อนแล้วเตรียมออกดอกแล้วครับ ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผม ขอให้ผู้ชมจงมีแต่ความสุขและความเจริญ สวนศรีนาไม้ผลเราลงคลิปใหม่ทุกวันอังคารครับผม เดี๋ยวผมจะลงไลฟ์แล้วนะครับ เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศในสวน นิดนึงพอดีมีคนเข้ามาดูเพิ่มครับผม สวัสดีครับ พิกัดอยู่ที่ตำบลห้วยข้าวก่ำอำเภอจุนจังหวัดพะเยาครับผม นี่ก็จะเป็นลำไยพันธุ์อีดอ มุมนั้นก็จะเป็นมะยงชิดครับ